ถ่ายยัง
พร้อมแล้ว
โอเค
ถ่ายแล้ว
ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้
ทำอะไรเอ่ย
นี่เขาเรียกอะไรนะ เส้นอะไร
เส้นนูโด้ลทำเอง
noodle เส้นอะไร เส้นหมี่ เอ้ยบะหมี่ บะหมี่ทำเองได้เหรอ
เส้น
แล้วมันทำยังไงมันถึงมาเป็นเส้นอย่างนี้
ก
ใช้แป้ง
็ใช้แป้ง
แล้วมันเป็นสีเหลืองอ่ะ
อืมก็เป็นสีเหลืองเวลาต้มมาแล้วมันจะกลายเป็นสีเหลือง
แป้งสีอะไร แป้งที่เอามาทำเขาเรียกแป้งอะไร
สีขาว
แป้งสาลี แป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเหนียว
น่าจะข้าวเจ้า
แป้งข้าวเจ้า แล้วมาทำไมเป็นสีเหลือง เขาใส่สีเหรอ หรือใส่ไข่แดง
ใช่ไข่แดง
อ๋อ ใส่ไข่แดง ใช่เหรอ ใส่ไข่แดง แล้วมีส่วนผสมอะไรบ้างในนี้
มีปลาหมึก
ปลาหมึก
มีหอยเชลล์
โอ้มีหอยด้วยเหรอโอ้มีหอยเชลล์ด้วยโอ
มีกุ้ง
้ มีกุ้งด้วย
มีผักแครอท
แครอท อะไรอีก
มีไอ้นี่นี่อะไรนะ
กะหล่ำปล
เออกระหีล่ำปีแล้วอะไรเขียวๆนะ
ต้นหอม
เออต้นหอม
แล้วเนี่ย
เห็ดหอม
ถ่ายไหมเนี่ย ถือกล้องให้มันถ่ายให้เห็นคน เห็ดหอมแล้วอะไรอีก ถ่ายไปนั่นแหละ เดี๋ยว เดี๋ยวเล่าให้ฟัง แล้วมีอะไรอีก วิธีทำล่ะทำยังไง เอามาผัดเหรอ อันนี้ผัดหรือว่าคลุกเฉยๆ
ผัก
แล้วมีเครื่องปรุงอะไรบ้าง เขาใส่เครื่องปรุงอะไรบ้าง
มีไอ้น้ำสีดำๆอ่ะ
ซอส
อืม
ซอสแล้วอะไรอีก น้ำมันหอย
อืม
ดูนะ แล้วมาชิมกัน เดี๋ยวดูรสชาติ เอาดูเส้นก่อนนะ
ดู
ฮะ ถ่ายให้เห็นคนด้วยถอยไปหน่อย
อันนี้เห็นหน้าปะ
ให้มันเห็นกว้างๆอีกหน่อย อ่ะโอเค
อืม
กว้างไปกว้างไปนะ โอ้เส้นเหนียวนุ่มดีมาก เส้นนี้ทำยังไงมันถึงเป็นเส้นมันมีเครื่องรีดเหรอ หรือว่ารีดเอง เอามาดึงดึงดึงแล้วมันเป็น
อืม
หรือว่าใส่เครื่องหมุนหมุน
เออใส่เครื่องหมุน
อ๋อ
แล้วมีเครื่องที่ทำให้แบนๆด้วย
อ๋อ เราทำเป็นหลายเส้นก็ได้ มามาชิมเส้นกันก่อนนะ เป็นไงบ้าง
อืมดูลูก อร่อยไหม
อืม เหมือนที่เขาทำขายกันเลย
อร่อยไหมหนู
อร่อยมาก อร่อยมาก
ครูให้ใส่ซอสเองด้วย
อ๋อ มันเส้นเหมือนไอ้นี่บะหมี่จับกัง
แถม
ไม่ไม่เหมือนหรอก ก็เป็นบะหมี่นั่นแหละ แต่อร่อยนะ อื
อร่อยแน่นอน
ม แล้วจะปรุงรส ปลาหมึกปลาหมึกนี่ลวกใช่ไหม ต้องลวกก่อนแล้วมาผัดเลย
เอามาผัดเลย
หมายถึงว่าเอาดิบๆมาผัดเลยหรือเอาไปลวกก่อน
ลวกก่อน
ลวกให้สุกก่อนใช่ไหมให้มันสะดุ้ง สะดุ้งน้ำ น้ำร้อนก่อนใช่ไหม
ปลาเสื้อปลา ดู
อืม อร่อยมากเลย นะหอยเชลล์ แล้วหอยเชลล์นี่หั่นเองไหมเนี่ย
หั่นเอง
อืม
ปลาหมึกอะหั่นยากมาก
อืม
ต้องใช้แรงเยอะๆเลย
อืม อร่อยมากเลย
กินกุ้งดูให้ดูหน่อย
กุ้งกุ้ง แต่กุ้งมันเละไปหน่อย ทำไมมันถึงเละอ่ะ
หนูหั่นหนูหั่นเอาขี้ออก
อืม
แล้วมันเละแบบนั้น
แล้วพอเขาลวกน้ำร้อนแล้วเขาเอามาแช่ในน้ำเย็นเลยไหมมีไหม มีน็อกน้ำเย็นอีกทีหนึ่งไหม ไม่มีนะ
อืม มันจริงปลาหมึกมาทั้งตัวเนี่ยมันยังไม่มันตายแล้ว งัดปลาหมึกงัดปลาหมึก
อืม อร่อยมาก เอเต้เยี่ยม
เดี๋ยวดูหน้า นิ้วโป้งนิ้วโป้ง